ให้อวยพรปีใหม่นะครับ ให้สำหรับพวกเราทุกท่านครับ มีเงินมีทองรวยๆรวยๆทุกท่านครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาต กราบเรียนป๋าเหลียงนะครับ เจ้าของหจกวงสุริยะก่อสร้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมนี้ท่านนายก เทศมนตรี เทศบาลตำบลโพกลาง ท่านนายกสูงเนินอยู่ด้านนู้นนะครับตบมือดังๆด้วยครับ แล้วก็ผู้อาวุโสหลายๆท่าน นะครับผมมองขออนุญาตทักทายแบบ ไม่เป็นทางการนะครับมองเห็นที่พี่ธีรยุทธ์แล้วก็มีความสุขคิดถึงนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆคน เห็นหน้าพวกเราแล้วก็มีความสุข เฮียเหลียนได้มาบอกผมว่าจะจัดงาน เลี้ยงขอบคุณแล้วก็เลี้ยงเพื่อตอบแทนลูกค้าก็ดีแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายก็ดีจริงๆจะจัดเมื่อวานนี้นะครับ เผอิญว่าผมบอกว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมาจัดวันนี้ดีกว่าฝนไม่ตก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมเลยบอกเฮียเหลียนว่า ก็ดีนะครับที่ พวกเรานั้นได้มีโอกาสมาพบปะ เนื่องใน